อาคารจตุรมุขยอดปรางเนี่ย
ครับ
ในทฤษฎีของอาจารย์เอนี่มันควรจะเป็นยังไงมายังไง
ก็มีการวิเคราะห์กันสองแบบนะครับก็คือน่าจะสร้างขึ้น ก่อนนะครับการสร้างปราสาทพระเทพบิดร
อืม
ในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับโดย
ฮะ
น่าจะมีน่าจะนะครับมีความเป็นไปได้ว่าอาคารหลังนี้น่าจะเป็นโมเดลให้กับปราสาทพระเทพบิดรก็เป็นได้
อืมนี่ทฤษฎีหนึ่ง
กับสองคือนะครับ สร้างหลังจากที่นะครับรัชกาลที่สี่ขึ้นครองราชย์แล้วเพราะว่าตั้งแต่รัชกาลที่สาม สี่ ห้า หกก็มีประวัติว่าเสด็จพระราชดำเนินมาที่วัดแห่งนี้ด้วยใช่ครับครับ
มาที่วัดนี้แล้วทั้งนั้น สี่ก็ยังเสด็จเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อมันมีเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มเขากำลังสร้างเขื่อนวางท่ออยู่หน้าวัดนะริมแม่น้ำน้อยท่านผู้ชมครับ
มาท่านพระองค์ <laughs> ครับ ครับ
ขออภัยในเสียงรบกวนด้วย
ครับนะแล้วก็ที่สำคัญครับตอนที่มีการบูรณปฏิสังขรณ์วัดเสร็จในช่วงรัชกาลที่สามนะก็มีประวัติว่ารัชกาลที่สี่ทรงผนวดอยู่นะครับก็เทศ
อ๋อนี่รัชกาลที่สี่ยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์เลยด้วยซ้ำ
ครับ ครับ เดินทางมาที่วัดนี้ครับมา แสดงพระธรรมเทศนาโปรดในงานฉลองครั้งนั้นด้วยนะครับ
โอ้ ฉลองวัด
ครับผม
อ๋อก็แปลว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นโมเดลก่อนที่จะ
ครับ ใช
สร้างปราสาทพระเทพบิดรนะ
่ครับ ครับแล้วก็ วัดย่านอ่างทองเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งนะครับซึ่งเปลี่ยนมา หลังจากที่บูรณปฏิสังขรณ์แล้วว่าเป็นวัดจุฬาโลกและปัจจุบันก็คือเปลี่ยนกลับเป็นใช้วัดย่านอ่างทองเหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อไปตามเดิม
แต่นี้ทางวัดเขาก็เลยเสียดายรักพี่เสียดายน้องเลยเขียนชื่อวัดย่านอ่างทองวงเล็บจุฬาโลก
เออ จุฬาโลกอ่ะก็ดีแล้วเอาให้เป็นที่ระลึก
ต่อกันซะเลย นะครับ นะครับ
ท่านผู้ชมครับอาคารเนี่ยเป็นมุกสี่ด้านยอดเป็นปรางเดี๋ยวท่านผู้ชมคงเห็นจากภาพโดรนนะครับแล้วก็มีทางขึ้นสี่ทิศ เนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยท่านผู้ชมครับทางขึ้นสี่ทิศอันนี้มหัศจรรย์เพราะว่า
ครับ อ๋อ
ตรงเนี้ยซ้ายขวาจริงๆมันควรจะมีบันไดสองด้าน
ครับ
ทั้งสี่ทิศ ซ้ายขวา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 สี่ทิศ แต่บันไดเนี่ยจะอยู่เฉพาะเวลาหันหน้าเข้าอยู่ขวามืออย่างเดียว
ครับ
นี่นี่คือบันไดท่านผู้ชมมาดูนี่
เวียน ครับ อ๋อ คือถ้าถ้าเวียนประทักษิณถ้าเวียนประทักษิณเวียนขวามาอ่าเวียนขวาบันไดจะขึ้นทางขวา
อันนี้คือบันได เวียนขวาเนี่ยนะ บันไดจะขึ้นทางนี้
ครับ
เวลาเราเดินเวียนเนี่ยเราจะต้องเดินประทักษิณคือเวียนขวา
ครับ
และที่สำคัญก็คือว่า บันไดอยู่ทางขวาเนี่ยถ้าเผื่อเราจับภาพ top view จาก Bird Eye View เป็นนกมองลงมาเนี่ย เราจะเห็นว่าบันไดเนี่ยเป็นสัญลักษณ์สวัสดิกะเวียนขว่า
ใช ครับ
สวัสดิกะเวียนขวาอันเป็นสัญลักษณ์มงคลทางพุทธศาสนามันเป็นสัญลักษณ์อาจจะสวัสดิกะนี่เริ่มจากศาสนาฮินดูเป็นขนหน้าอกพระนารายณ์แล้วจากนั้นก็พัฒนาเข้ามาเป็นสัญลักษณ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะมีการสร้างพระพุทธรูปเป็นรูปมนุษย์ก็สร้างด้วยสัญลักษณ์แทนเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสวัสดิกะรอบหมดเลยนะครับ
อืม อืม ครับ